สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ไฝทองแฟนเพจทุกท่านค่ะมื้อนี้แม่ใหญ่ไฝพาพี่น้องออกมาชมทงชมทามาเล่นนาพ่อไทยค่ะมากับน้องบุญหลงคือเก่านี่แหละค่ะพี่น้อง ไปใส่ไปด้วยค่ะอาทิตย์นี้แม่ไฝบ่ได้กลับร้อยเอ็ดเนาะค่ะ อาทิตย์นี้แม่ไฝบ่ได้กลับร้อยเอ็ดฝนตก ต่อเนื่องกันมื้อสองมื้อน้ำห้วยขึ้นแล้วค่ะพี่น้อง น้ำห้วยขึ้นหลายแล้ว มาอัปเดตนาพ่อไทยนะคะไม่ได้ถ่ายนานแล้วนะคะตอนนี้นาพ่อไทยมีอะไรเปลี่ยนไปไปลูกไป ไปแล้ว เต้าบุญหลงนะคะหน้าพ่อไทยเฮานะคะเดี๋ยวนี้มีห้องน้ำแล้วค่ะพี่น้องมีห้องน้ำสองห้องนะคะอันนี้คือสระไม้ค่ะพี่น้อง สระที่ขุดไม้ค่ะเอ้ยน้ำใสซ้ำปื้อๆอยู่แล้วเบิ่งแน่ สระใหม่นะคะสระป่าสระหน่วยใหม่ค่ะพี่น้อง มีห้องน้ำแล้วนะคะบ่ได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งโดนแล้วเพราะว่าอันว่าบ่มีปลาเข่าเนาะแม่ใหญ่ไฝก็เลยบ่ได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะมื้อนี้ออกมาเก็บผักขี้เหล็ก ได้ผักขี้เหล็กตาหนึ่งแล้วพอแกงหม้อหนึ่งแล้วนะคะก็เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละค่ะนาพ่อไทยนาบอสนกค่ะพี่น้องเป็นหม่องพักผ่อนหย่อนใจของศิลปินหมอร้องหมอลำนะคะยามบ่ได้เฮ็ดงานจากนอนเล่นนอนเว้นเย็นๆก็ออกมานี่ล่ะค่ะเบิ่งดูค่ะ มีแขมีหยังนั่งพร้อมอันนี้เถียงนานะคะ อันนี้เป็นเถียงนานะคะเถียงนาเถียงนี้ได้แสดง หนังมาแล้วเด้อค่ะ <laughs> ได้เข้าในฉากหนังมาแล้วนะคะ อันนี้น้องปังอันนี้น้องโกลเด้นค่ะ น้องโกลเด้นนะคะน้องบุญหลง น้องปังนะคะจะออกมาหน้าน้ำพอซูมือเนาะค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าแล้งยังบ่ทันได้มีอีหยังสวยงามแม่ไฝก็เลยบ่ได้ออกมาถ่ายให้เบิ่งจักเที่ยนะคะ เอาดอกแค่เป็นดอกแล้วต้นนี้พี่น้อง ดอกแค่เป็นดอกแล้ว มันฮอดยามดอกแค่แล้วติ เบิ่งดูค่ะสาเพิ่นขุดสาขึ้นมาถมที่ ปลูกเฮียนได้อีกหลังหนึ่งเปิดต้นนี่มองนี่ย้ายไฟหอกะเห็นค่ะพี่น้องนี่ โอ้เพิ่นถมทีขึ้นมาอย่างดีเลยค่ะพี่น้องเบิ่งดูค่ะ ถมทีขึ้นมาอย่างดีโอ้ดอกแค่เป็นดอกแล้ว บ่ได้ออกมาหน้าโดนบ่ได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งโดนแล้วนะคะอันนี้ถมทีขึ้นอย่างดีเลยค่ะพี่น้องขานี่ ถมทีขึ้นอย่างดีเลยเนาะค่ะ โอ้ยดอกแค่เป็นดอกแล้ว นี่ดอกแค่ค่ะพี่น้อง ดอกแค่นาบอสนกค่ะ เป็นดอกแล้ว โอ้ยไม่ใช่ไฟบ่ได้ออกมาถ่ายให้เบิ่งโดนเติบแล้วเนาะ นี่มึง ดอกแค่อยู่หน้าบอสนกนี่ค่ะพี่น้องนี่ ต้นดอกแค กินกับป่นแซ่บเถอะนี่กินสดก็ได้กินสุกก็ได้ค่ะ อะไรลูก อะไร อะไรเต้าบุญหลงนะคะ เต้าบุญหลงย่ำเว้นจะออกมาอยู่หน้าย่ำขึ้นกับไปนอนน้ำแม่ไฟ นอนน้ำแม่ไฟแน่แม่นี่แน่แน่ ละเบิ่งพี่น้อง เพิ่นถมทีขึ้นเพิ่นสิปลูกเฮียนหน่อยบ่เหรอ ไอ้ปังปัง ไอ้ปังปัง หมาบอสนก อันนี้หมายายไฟ <laughs> เต้าบุญหลงหมายายไฝนะคะ ไปเก็บผักขี้เหล็กเติมกันอีกจักหน่อยก่อนค่ะพี่น้องจักหน่อยหน่อไม้ออกก็สิพาน้องปอกกี้มาสับหน่อไม้คือเก่าล่ะค่ะ ช่วงนี้หน่อไม้ยังบ่ทันได้มีเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้ฝนลงอีกจักรอบหนึ่งก่อน เบิ่งดูค่ะบัดนี้ผักขี้เหล็กค่ะเก็บเอาผักขี้เหล็กไปเติมกัน นี่ยอดขี้เหล็ก พุ่นน่ะ เบิ่งยอดขี้เหล็กดูค่ะ หลงอย่าไปเด้อลูกอย่าไปเด้อแม่บ่ได้ไปพุ่นเด้ เก็บขี้เหล็กเติมกันจักหน่อยก่อน แกงขี้เหล็กค่ะสมุนไพร อากาศดีดีพี่น้อง หนาพร้อมบุญหลงขึ้นมาแล้วลูกเร็วหลง เพื่อนคู่ทุกข์คู่ยากของยายไฝกับน้องบุญหลงนี่แหละค่ะ ไก่อันนี้ไก่พ่อไทยเนาะค่ะพี่น้องไก่พ่อไทยเป็ดคือบ่เห็น เป็ดบ่มีแล้วบ่หรือจังใดนี่ เป็ดไม่มีแล้วโอ้ยบางยอดผักขี้เหล็กพี่น้องเอ้ย ยอดผักขี้เหล็กเฮ็ดอ้วรั่วอยู่เบิ่งดู เก็บเอาไปเติมกันก่อน ขี้เหล็กที่เราต้องหั่นต้องเด็ดอยู่เรื่อยๆเนาะค่ะมันสิได้โป่ง เก็บขี้เหล็กไปแกงนะคะ แม่ไฟเก็บมาจากสายทางได้เป็นกระตาแล้วค่ะ ได้พ่อแกงแล้ว เอาซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะยายไฝมาถ่ายคลิปมาอัปเดตนาพ่อไทยนาบอสนกให้พี่น้องเบิ่งในช่วงหน้าแล้งนะคะพี่น้องก็สิเข้าหน้าฝนแล้วล่ะใกล้สิได้ไถหูดไถว่านกันแล้วล่ะพี่น้องเดี๋ยวช่วงเข้างามๆจังสิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะอุ้ยแล้วเบิ่งยอดผักขี้เหล็ก เป็นตาอ่อนซ้อนแท้ เอาขอบคุณทุกๆการติดตามค่ะคิดฮอดพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ